สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่วงเวลาแห่งความสงบ และการตื่นรู้กับรายการ ธรรมะคือธรรมชาติครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่า ในยุคสมัยนี้ ใครๆก็อยากรวย ใครๆก็อยากมีความมั่งคั่ง เราจึงมักจะเห็นกระแสความเชื่อต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะเรื่องของไม้มงคล หรือต้นไม้เรียกทรัพย์ ที่ว่ากันว่า ถ้าหามาปลูกไว้ในบ้าน หรือวางไว้บนโต๊ะทำงานแล้ว เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ลองจินตนาการดูนะครับ ภาพของต้นไม้น้อยใหญ่ที่มีชื่อไพเราะเป็นสิริมงคล ถูกวางเรียงรายเต็มร้านต้นไม้ พร้อมป้ายสรรพคุณว่า ปลูกแล้วรวย หลายคนรีบซื้อหามาประดับบ้าน รดน้ำพรวนดินอย่างดี ด้วยความหวังว่าชีวิตจะดีขึ้น เงินในบัญชีจะเพิ่มพูนขึ้น แต่คำถามที่น่าสนใจคือ ถ้าเพียงแค่การปลูกต้นไม้หนึ่งต้น สามารถทำให้เรารวยได้จริง ป่านนี้โลกของเราคงไม่มีคนจนแล้วใช่ไหมครับ หรือว่าแท้จริงแล้ว เคล็ดลับความร่ำรวยไม่ได้อยู่ที่ต้นไม้ในกระถาง แต่อยู่ที่ต้นไม้ในใจที่เราอาจจะลืมปลูกมันไป วันนี้ผมไม่ได้จะมาแนะนำให้คุณไปซื้อต้นไม้ราคาแพงที่ไหน แต่ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ ห้า ต้นไม้เรียกเงิน ที่คุณไม่ต้องใช้เงินซื้อแม้แต่บาทเดียว แต่ถ้าคุณปลูกมันลงในใจ และดูแลให้เติบโตได้เมื่อไหร่ ความร่ำรวยที่ยั่งยืนจะงอกงามในชีวิตคุณอย่างแน่นอน เรามาเริ่มขุดดินเตรียมปลูกไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับต้นไม้ต้นแรก ผมอยากชวนคุณผู้ฟังมาสำรวจดินที่เราจะใช้ปลูกกันก่อนครับ ในทางเกษตรกรรมเราทราบกันดีว่า ต่อให้ได้พันธุ์ไม้ที่ดีที่สุดในโลกมา แต่ถ้าเราเอามันไปปลูกในดินที่แห้งแล้ง เต็มไปด้วยกรวดหิน หรือมีสารพิษ ต้นไม้นั้นก็ไม่อาจเติบโตได้ หรือต่อให้โตได้ก็คงแคระแกร่นไม่ผลิดอกออกผล ชีวิตของเราก็เช่นกันครับ ใจของเราเปรียบเสมือนผืนดิน หากใจของเราเต็มไปด้วยความโลภ ความอยากได้ทางลัด หรือความขี้เกียจ มันก็คือดินที่เสื่อมสภาพ ไม่พร้อมสำหรับการเพาะปลูกความมั่งคั่ง มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เกี่ยวกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องโชคลางมาก เขาไปเหมาซื้อต้นไม้มงคลทุกชนิดที่มีชื่อเกี่ยวกับเงินทองมาปลูกจนเต็มบ้าน ทั้งต้นนางกวัก ต้นเศรษฐีเรือนใน ต้นไผ่กวนอิม เขาดูแลรดน้ำต้นไม้เหล่านั้นอย่างดีทุกเช้าเย็น แต่ทว่าตัวเขาเองกลับไม่ยอมทำงานทำการ วันๆเอาแต่นั่งมองต้นไม้ แล้วจินตนาการว่าเงินจะลอยเข้ามาหา พอเงินหมดก็โทษว่าต้นไม้ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ไปหาซื้อต้นใหม่มาปลูกอีก วนเวียนอยู่อย่างนั้น จนสุดท้ายบ้านเขาก็รกทึบไปด้วยต้นไม้ แต่ชีวิตกลับขัดสนยิ่งกว่าเดิม เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า วัตถุมงคลภายนอกไม่อาจสู้คุณธรรมภายในได้ การที่เราจะปลูกต้นไม้เรียกเงินให้ได้ผลจริง ๆ นั้น เราต้องเริ่มจากการเตรียมดิน หรือการปรับทัศนคติของเราเสียก่อน การเตรียมดินในที่นี้คือการมีความเข้าใจที่ถูกต้อง หรือที่ในทางธรรมเรียกว่า สัมมาทิฏฐิครับ คือการเชื่อในกฎแห่งกรรม เชื่อว่าผลย่อมเกิดจากเหตุ เชื่อว่าความมั่งคั่งไม่ได้เกิดจากการดลบันดาล หรือปาฏิหาริย์ลอยๆ แต่เกิดจากการลงมือทำอย่างถูกต้องและถูกวิธี เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ใจของเราก็จะเปลี่ยนจากดินที่แห้งแล้งเพราะความโลภกลายเป็นดินที่ร่วนซุย อุดมสมบูรณ์ พร้อมที่จะรองรับเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงาม เมื่อใจเราพร้อมแล้ว ทีนี้ไม่ว่าเราจะหยิบจับอะไร หรือลงมือทำสิ่งใด มันก็จะมีรากฐานที่มั่นคงแข็งแรง ไม่ล้มคลืนลงมาง่ายๆ เพียงเพราะลมปากของใคร หรือวิกฤตเศรษฐกิจที่พัดผ่านเข้ามา ตอนนี้คุณผู้ฟังลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับ ว่าวันนี้ดินในใจของเราพร้อมหรือยัง เรายังแอบหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า หรือหวังรวยทางลัดอยู่หรือเปล่า ถ้าเราเคลียร์ใจ ปรับหน้าดินเสร็จแล้ว ผมจะพาคุณไปหย่อนเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ต้นแรก และต้นที่สองกันต่อครับ เมื่อดินของเราพร้อมแล้ว ต้นไม้ต้นแรกที่ผมอยากแนะนำให้คุณปลูก และต้องปลูกเป็นประธานของสวนชีวิตเลยก็คือ ต้นขยัน หรือถ้าจะเรียกให้ดูขลังหน่อย ก็คือต้นอุทธานสัมปทาครับ ต้นขยันนี้มีลักษณะพิเศษคือ รากของมันจะหยั่งลึกลงไปในดินอย่างรวดเร็วและแข็งแรงมาก มันคือตัวแทนของความหมั่นเพียรในการแสวงหาทรัพย์ การไม่เกียจคร้านในหน้าที่การงาน และการมีความคิดสร้างสรรค์ในการประกอบอาชีพ คุณผู้ฟังครับ เคยสังเกตต้นไม้ใหญ่ไหมครับ รากของมันจะชอนชัยไปทุกทิศทุกทางเพื่อหาน้ำและสารอาหาร คนรวยหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จทุกคน ล้วนมีต้นขยันต้นนี้ที่เติบโตงดงาม พวกเขาไม่เคยรอให้ฝนตกลงมาเอง แต่พยายามชอนชัยรากไปหาโอกาสอยู่เสมอ ไม่หมิ่นเงินน้อย ไม่คอยวาสนา นี่คือกฎธรรมชาติข้อแรกของการมีทรัพย์ แต่ช้าก่อนครับ แค่มีต้นขยันอย่างเดียว อาจจะยังไม่ทำให้เรารวยได้อย่างยั่งยืน เพราะผมเคยเห็นคนจำนวนมากที่ขยันทำงานตัวเป็นเกลียว หัวเป็นน็อต หาเงินเก่งมาก เปรียบเหมือนต้นไม้ที่ดูดน้ำเก่งสุดๆ แต่สุดท้ายกลับไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงลำต้นเลย เพราะอะไรทราบไหมครับ เพราะเขาขาดต้นไม้ต้นที่สองครับ นั่นคือต้นอดออม หรืออารักขสัมปทา ต้นอดออมนี้เปรียบเสมือนเปลือกไม้และลำต้นที่หนาแน่น แข็งแกร่ง ทำหน้าที่กักเก็บน้ำเลี้ยงที่รากดูดขึ้นมาได้ ไม่ให้ระเหยออกไปจนหมด ลองจินตนาการถึงถังน้ำที่มีรูรั่ว ต่อให้เราตักน้ำใส่ถังมากแค่ไหน เติมน้ำเข้าไปแรงเท่าไหร่ น้ำก็ไหลออกหมดจริงไหมครับ การหาเงินเก่งกับการเก็บเงินอยู่เป็นคนละทักษะกันครับ บางคนหาเงินได้เดือนละเป็นแสน แต่ใช้จ่ายเกินตัว ซื้อของฟุ่มเฟือยเพื่ออวดสถานะทางสังคม เปรียบเหมือนต้นไม้ที่เปลียกบาง พอเจอแดดแรงๆ น้ำในต้นก็ระเหยแห้งเหือดไปหมด การปลูกต้นอดออม ไม่ได้หมายความว่าให้เราตระหนี่ถี่เหนียวจนไม่กล้ากินไม่กล้าใช้นะครับ แต่หมายถึงการรู้จักรักษาทรัพย์ที่หามาได้ รู้จักวางแผนการใช้จ่าย รู้ว่าอะไรคือสิ่งจำเป็น และอะไรคือสิ่งฟุ่มเฟือย หากสวนในใจของคุณมีต้นขยันที่ทำหน้าที่หาเงินอย่างแข็งขัน และมีต้นอดออมที่ทำหน้าที่รักษาเงินไว้อย่างมั่นคง สองต้นนี้จะทำงานประสานกันอย่างลงตัว ทำให้ชีวิตของคุณเริ่มมีความมั่นคงทางการเงิน แต่ทว่าความรวยที่แท้จริงไม่ได้มีแค่เรื่องของตัวเลขในบัญชีเท่านั้น มันยังต้องการร่มเงาและความสัมพันธ์ที่งดงามด้วย ซึ่งนั่นจะนำเราไปสู่ต้นไม้ต้นที่สามครับ
เราเดินทางมาถึงต้นไม้ต้นที่สามกันแล้วนะครับ หลังจากที่เรามีต้นขยันเพื่อหาทรัพย์ และต้นอดออมเพื่อรักษาทรัพย์แล้ว ถ้าสวนของเรามีแค่ต้นไม้สองต้นนี้ มันอาจจะดูแห้งแล้งและโดดเดี่ยวเกินไปนะครับ เหมือนคนที่รวยล้นฟ้า แต่นั่งอยู่บนกองเงินกองทองคนเดียว ไม่มีใครรัก ไม่มีใครจริงใจด้วย ต้นไม้ต้นที่สามที่จะมาเติมเต็มความสมบูรณ์ และเป็นเกราะป้องกันภัยชั้นดีให้กับเรา คือต้นกัลยาณมิตร หรือกัลยาณมิตรตาครับ ในธรรมชาติ ต้นไม้ไม่สามารถอยู่รอดได้เพียงลำพังท่ามกลางพายุร้าย หากมันขึ้นโดดเดี่ยว เมื่อลมพายุพัดมา มันมีโอกาสจะหักโค่นได้ง่าย แต่ถ้ามันขึ้นอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม เป็นป่า รากของพวกมันจะเกี่ยวประสานกัน ช่วยกันยึดหน้าดิน ช่วยกันต้านทานแรงลม ทำให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ ชีวิตคนเราก็เช่นกันครับ การคบเพื่อน การมีสังคม เป็นปัจจัยสำคัญมากที่กำหนดว่าเราจะรวยหรือจน มีคำกล่าวว่า เราคือค่าเฉลี่ยของคนห้าคนที่เราสนิทที่สุด หากรอบข้างเราเต็มไปด้วยคนพาล คนที่ชวนไปดื่มสุรา เล่นการพนัน หรือชวนกันเกียจคร้าน ต่อให้เราขยันแค่ไหน วันหนึ่งเราก็อาจจะเอนเอียงไปตามแรงลมเหล่านั้นได้ ในทางกลับกัน การปลูกต้นกัลยาณมิตร คือการเลือกพาตัวเองไปอยู่ในดงของต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรง คือการคบหาสมาคมกับคนดี มีปัญญา มีศีลธรรม คนที่ขยันทำมาหากิน และชักชวนกันไปในทางที่เจริญ เพื่อนที่ดีจะไม่เพียงแค่ชวนกันหาเงิน แต่จะเตือนสติเมื่อเราประมาท จะช่วยประคับประคองเมื่อเราล้ม และจะเป็น connection ที่นำมาซึ่งโอกาสดีๆ ในชีวิต การปลูกต้นกัลยาณมิตร ไม่ใช่แค่การเลือกคบคนอื่นเท่านั้นนะครับ แต่มันเริ่มต้นที่ตัวเราต้องทำตัวเป็นกัลยาณมิตรให้คนอื่นก่อน แผ่กิ่งก้านสาขาแห่งความเมตตา แบ่งปันร่มเงาและความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น เมื่อเราเป็นต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น นกกาและสรรพสัตว์รวมถึงต้นไม้อื่น ๆ ก็ย่อมอยากมาพึ่งพาอาศัย ความมั่งคั่งที่เกิดจากการมีมิตรดี คือความมั่งคั่งที่ปลอดภัยครับ เพราะมันคือเครือข่ายแห่งความไว้วางใจที่เงินทองซื้อไม่ได้ แต่สร้างได้ด้วยใจที่เปิดกว้างและจริงใจ เมื่อเรามีทั้งความขยัน การรู้จักเก็บออม และมีเพื่อนที่ดีคอยสนับสนุนแล้ว ดูเหมือนว่าชีวิตเราน่าจะสมบูรณ์แบบแล้วใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีต้นไม้ที่สำคัญมากอีกสองต้น ที่จะเป็นตัวกำหนดว่าชีวิตที่ร่ำรวยของเรานั้น จะมีความสุขสงบอย่างแท้จริง หรือจะเป็นเพียงความร่ำรวยที่ร้อนรุ่ม ซึ่งเราจะมาพูดคุยกันต่อในส่วนถัดไปครับ
มาต่อกันที่ต้นไม้ต้นที่ สี่ ครับ ต้นนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งยวด เปรียบเสมือนรูปทรงของต้นไม้ที่ต้องสมดุล ถ้าขาดต้นนี้ไป ต่อให้คุณหาเงินเก่งแค่ไหน ชีวิตก็อาจพังครืนลงมาได้ ต้นนี้มีชื่อว่า ต้นความพอดี หรือในทางธรรมเรียกว่า สมชีวิตาครับ ลองจินตนาการถึงต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านสาขายาวเหยียด แผ่ขยายออกไปกว้างขวางเกินกว่าที่ระบบรากจะรับไหว พอมีลมพัดมาเพียงเบาๆ น้ำหนักของกิ่งก้านที่มากเกินไป ก็จะฉุดให้ต้นไม้นั้นโค่นล้มลงทั้งยืน ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ หลายคนเข้าใจผิดว่า การรวยคือการต้องใช้ชีวิตหรูหรา ต้องมีรถคันใหญ่กว่าเพื่อนบ้าน ต้องมีเสื้อผ้าแบรนด์ดังใส่โชว์ใครต่อใคร พยายามขยายกิ่งก้านแห่งกิเลสออกไปจนเกินตัว ทั้งที่รากแห่งรายได้ยังไม่แข็งแรงพอ นี่คือสาเหตุที่ทำให้คนจำนวนมาก แม้จะมีรายได้สูง แต่กลับมีหนี้สินล้นพ้นตัว เพราะเขาขาดต้นความพอดีครับ การปลูกต้นความพอดีไม่ได้แปลว่าต้องใช้ชีวิตอย่างแร้นแค้นนะครับ แต่หมายถึงการรู้จักบริหารจัดการรายรับและรายจ่ายให้สมดุลกัน ให้มีส่วนเหลือเก็บ และไม่ก่อหนี้จนเกินกำลัง มันคือศิลปะของการใช้ชีวิตที่รู้จังหวะ รู้ว่าช่วงไหนควรเร่งโต ช่วงไหนควรผลัดใบเพื่อลดภาระ ผมมีหลักคิดง่ายๆ เกี่ยวกับการดูแลต้นความพอดีนี้ครับ ให้คุณผู้ฟังลองมองดูธรรมชาติ สัตว์ป่าจะกินอาหารแค่พออิ่ม ต้นไม้จะดูดน้ำแค่พอเลี้ยงลำต้น ไม่มีใครกักตุนจนเกินความจำเป็น ธรรมชาติสอนให้เรารู้จักคำว่าพอ เมื่อเราปลูกต้นความพอดีลงในใจ เราจะเริ่มแยกแยะได้ว่าอะไรคือความจำเป็น และอะไรคือความต้องการ เราจะเลิกวิ่งตามกระแสสังคมที่เชี่ยวกราก แต่จะหันมาสร้างความมั่นคงจากภายใน เมื่อใจเรารู้จักพอ ความร้อนรุ่มกระวนกระวายจะหายไป และความสุขเย็นๆจะเข้ามาแทนที่ เงินทองที่หามาได้ก็จะถูกใช้อย่างคุ้มค่า และเหลือเก็บไว้เป็นรากฐานที่มั่นคงสำหรับอนาคตครับ เดินทางมาถึงต้นไม้ต้นที่ ห้า ต้นสุดท้ายในสวนแห่งความมั่งคั่งของเราแล้วครับ ต้นนี้อาจจะฟังดูขัดแย้งกับความรู้สึกของคนทั่วไปที่อยากรวยสักหน่อย เพราะในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดแต่จะกอบโกยเข้าหาตัว แต่ต้นไม้ต้นนี้กลับเติบโตได้ด้วยการสละออก ต้นนี้ชื่อว่า ต้นแห่งการแบ่งปัน หรือต้นทานะบารมีครับ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเศรษฐีระดับโลก หรือผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในชีวิต ส่วนใหญ่ถึงชอบทำการกุศล หรือชอบแบ่งปันคืนสู่สังคม เป็นเพราะเขารวยแล้วเขาถึงให้ หรือเพราะเขารู้จักให้เขาถึงรวย ในทางธรรมชาติ กฎของการไหลเวียนเป็นสิ่งสำคัญมากครับ น้ำที่ไหลเวียนถ่ายเทจะใสสะอาดและเป็นแหล่งกำเนิดชีวิต แต่น้ำที่ขังนิ่งไม่มีการระบายออก นานวันเข้าก็จะเน่าเสีย ส่งกลิ่นเหม็น และไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอาศัยอยู่ได้ ทรัพย์สินเงินทองก็คือกระแสพลังงานรูปแบบหนึ่งครับ หากเราเอาแต่กักเก็บไว้ด้วยความตระหนี่ กลัวมันจะหมดไป ใจเราจะแคบลง เต็มไปด้วยความหวาดระแวงและไม่มีความสุข แต่เมื่อไหร่ที่เราปลูกต้นแห่งการแบ่งปัน เราเริ่มเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้ทรัพย์ การให้ความรู้ หรือแม้แต่การให้อภัย ใจเราจะขยายกว้างขึ้น เบาสบายขึ้น ต้นไม้ที่ออกผลดกหนา และปล่อยผลร่วงหล่นสู่พื้นดิน ผลเหล่านั้นไม่ได้สูญเปล่าไปไหนนะครับ แต่มันกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่กลับมาบำรุงต้นแม่ให้แข็งแรงยิ่งขึ้น และยังเผื่อแผ่ไปถึงต้นไม้อื่นๆ รอบข้าง การให้คือการเปิดประตูรับโอกาสใหม่ๆ ครับ คนที่มีน้ำใจย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา ไปที่ไหนก็มีแต่คนต้อนรับ มีแต่คนอยากช่วยเหลือ ดังนั้นการปลูกต้นแห่งการแบ่งปัน จึงเป็นเหมือนการตอกย้ำกับจิตใต้สำนึกของเราว่า เรามีมากพอ และเราอุดมสมบูรณ์ ยิ่งเรารู้สึกว่าเรามีเหลือเฟือมากเท่าไหร่ ความมั่งคั่งก็จะยิ่งหลั่งไหลเข้ามาหาเรามากขึ้นเท่านั้น นี่คือความลับของจักรวาลที่ซ่อนอยู่ในธรรมชาตินั่นเองครับ
ตอนนี้ในสวนของเรามีต้นไม้ครบทั้ง ห้า ต้นแล้วนะครับ คือต้นขยัน ต้นอดออม ต้นกัลยาณมิตร ต้นความพอดี และต้นแห่งการแบ่งปัน ดูเหมือนว่าสวนแห่งความมั่งคั่งนี้จะสมบูรณ์แบบแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนครับ การปลูกต้นไม้นั้น ปลูกง่ายแต่ตายเร็ว หากขาดการดูแลรักษาที่ดี ในส่วนนี้ผมจึงอยากพูดถึงองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ที่จะทำให้ต้นไม้ทั้ง ห้า ต้นนี้ ยืนต้นตระหง่านอยู่ได้ นั่นก็คือคนสวน ซึ่งก็คือตัวคุณผู้ฟังเอง หรือถ้าจะพูดให้ชัดเจนกว่านั้น คือสติของเรานั่นเองครับ สวนที่ขาดคนสวนที่ตื่นรู้ ไม่นานจะเต็มไปด้วยวัชพืชครับ วัชพืชในชีวิตของเราคืออะไร มันคืออบายมุขทั้งหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นการดื่มสุรา การเที่ยวกลางคืน การเล่นการพนัน หรือความเกียจคร้าน วัชพืชเหล่านี้ร้ายกาจมาก มันไม่ได้แค่แย่งอาหารต้นไม้ แต่มันสามารถรัดพันจนต้นไม้ใหญ่ของเราตายได้เลยทีเดียว ลองนึกภาพตามนะครับ ต่อให้เราปลูกต้นขยันหาเงินแทบตาย ปลูกต้นอดออมเก็บเงินมาเป็นสิบปี แต่ถ้าเราเผลอปล่อยให้วัชพืชชื่อว่า การพนัน หรือการถูกหลอกลงทุนแชร์ลูกโซ่ เข้ามาเติบโตในใจ เพียงแค่ชั่วข้ามคืน สวนที่สวยงามที่เราสร้างมา อาจจะพังพินาศไม่เหลือซาก ดังนั้น หน้าที่ของคนสวนผู้ตื่นรู้ คือต้องหมั่นเดินสำรวจสวนใจของตัวเองทุกวันครับ ต้องมีสติคอยสังเกตว่า วันนี้มีความโลภเข้ามาเกาะกินใจเราไหม วันนี้เราเผลอใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกินตัวหรือเปล่า วันนี้เราคบคนพาลมาเหยียบย่ำสวนเราไหม เมื่อไหร่ที่เห็นวัชพืชโผล่ขึ้นมา แม้เพียงต้นเล็กๆ ต้องรีบถอนทิ้งทันที อย่าปล่อยไว้ด้วยความประมาท เพราะวัชพืชโตเร็วมากครับ การมีสติรู้เท่าทันกิเลส รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง จึงเป็นกำแพงแก้วที่จะปกป้องความมั่งคั่งของเราให้ยั่งยืน จำไว้นะครับว่า ไม่มีเทวดาองค์ไหนจะมาดูแลสวนชีวิตให้เราได้ดีเท่ากับสติของตัวเราเอง เมื่อเราดูแลเหตุให้ดี ดูแลต้นไม้ทั้งห้าต้นให้ได้รับน้ำ ได้รับปุ๋ย และปราศจากวัชพืช ผลลัพธ์คือความร่ำรวยและความสุข ย่อมปรากฏขึ้นอย่างแน่นอน โดยไม่ต้องร้องขอพรจากที่ไหนเลยครับ เอาล่ะครับ เราเดินทางมาเกือบถึงบทสรุปกันแล้ว ในส่วนสุดท้าย ผมจะมาขมวดปมทั้งหมด และฝากข้อคิดทิ้งท้ายที่จะทำให้คุณผู้ฟังนำเคล็ดลับการปลูกต้นไม้นี้ไปใช้พลิกชีวิตได้ทันทีครับ
มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคงเห็นภาพชัดเจนแล้วใช่ไหมครับว่า ห้า ต้นไม้เรียกเงินที่ผมนำมาฝากในวันนี้ ไม่ใช่พันไม้หายากราคาแพงที่ไหน และไม่ได้ต้องการปุ๋ยเคมีวิเศษเลิศเลออะไรเลย ความจริงอันเรียบง่ายก็คือ ต้นไม้ทั้งห้าต้นนี้ ทั้งต้นขยัน ต้นอดออม ต้นกัลยาณมิตร ต้นความพอดี และต้นแห่งการแบ่งปัน ล้วนเป็นเมล็ดพันธุ์ที่มีอยู่แล้วในหัวใจของพวกเราทุกคน เพียงแต่ที่ผ่านมาเราอาจจะปล่อยปละละเลย ปล่อยให้มันแห้งเหี่ยว หรือปล่อยให้วัชพืชแห่งความโลภและความหลง เข้าบดบังจนมันแคระแกร่น วันนี้ผมอยากเชิญชวนให้คุณผู้ฟัง เลิกวิ่งไล่ล่าความร่ำรวยจากภายนอก เลิกฝากความหวังไว้กับโชคชะตา ฟ้าดิน หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองไม่เห็น แล้วหันกลับมาหยิบจับเสียม พรวนดินในใจของตัวเอง แล้วเริ่มลงมือปลูกต้นไม้เหล่านี้ด้วยสองมือของคุณเอง จำไว้นะครับว่า กฎของธรรมชาติมีความยุติธรรมเสมอ ใครปลูกมะม่วง ย่อมได้กินผลมะม่วง ใครปลูกเหตุแห่งความมั่งคั่ง ย่อมได้รับผลเป็นความร่ำรวย ไม่ช้าก็เร็ว แต่สิ่งที่สำคัญกว่าผลลัพธ์ปลายทาง คือความสุขระหว่างทางครับ ถ้าคุณปลูกต้นไม้เหล่านี้จนเติบใหญ่ สิ่งที่คุณจะได้รับทันทีโดยไม่ต้องรอให้รวยล้นฟ้าคือ ร่มเงาครับ ร่มเงาแห่งความภาคภูมิใจในตัวเอง ร่มเงาแห่งความอุ่นใจที่มีเงินออม และร่มเงาแห่งมิตรภาพที่รายล้อม นี่ต่างหากคือความหมายของคำว่าเศรษฐีที่แท้จริง คือผู้ที่ประเสริฐ ผู้ที่มีความมั่นคงทางใจ และเป็นที่พึ่งให้กับผู้อื่นได้ อย่ารอให้ถึงพรุ่งนี้ หรือรอให้พร้อมกว่านี้เลยครับ เพราะเวลาที่ดีที่สุดในการปลูกต้นไม้คือเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่เวลาที่ดีที่สุดรองลงมาก็คือ เดี๋ยวนี้ครับ ลองสำรวจดูสิครับว่า วันนี้ต้นไม้ต้นไหนในใจคุณที่ยังต้นเล็ก หรือกำลังเฉาอยู่ รีบรดน้ำให้มัน รีบดูแลมันตั้งแต่วันนี้ เมื่อสวนในใจของคุณร่มรื่น สวยงามและอุดมสมบูรณ์ เงินทองและความมั่งคั่ง จะเปรียบเสมือนฝูงนกและเหล่าผีเสื้อ ที่จะบินเข้ามาหาคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องออกแรงไล่ล่าให้เหนื่อยเลยครับ ขอให้คุณผู้ฟังทุกคนมีความสุขกับการเป็นคนสวนที่ตื่นรู้ และเพลิดเพลินกับการเก็บเกี่ยวผลไม้แห่งความดีงาม ในทุกๆวันของชีวิตนะครับ และนี่คือทั้งหมดของรายการ ธรรมะคือธรรมชาติ หวังว่าเรื่องราวที่เราคุยกันในวันนี้ จะช่วยให้ธรรมะได้นำทางหัวใจของคุณผู้ฟังนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวและหลักธรรมดีๆ ที่จะช่วยทำให้ใจของเรากลับมามีธรรมะอย่างเป็นธรรมชาติ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะครับ เรามีเรื่องเล่าธรรมะดีๆ มาแบ่งปันกันในทุกๆวัน เวลา หกโมงเช้าและเวลา หกโมงเย็น แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ